ไปดูอีกหนึ่งปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับซึ่งสามารถจับแรงงานเมียนมานะครับเนื่องจากว่าได้มีการแสดงเอกสารปลอมตบตาเจ้าหน้าที่นะครับจนในที่ในที่สุดนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายได้ครับ พลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวสั่งการให้พันตำรวจโทวินิตบุญชิตสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวห้ากองกำกับการสองกองบังคับการท่องเที่ยวสามสั่งการให้กับตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันบูรณาการร่วมฝ่ายปกครองตรวจสอบอาชญากรรมการกระทำความผิดในคดีสิบกลุ่มต้องห้ามความผิดอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการลักลอบเข้าราชอาณาจักรผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันควบคุมตัวชาวเมียนมาจำนวนสิบหกรายได้ที่บริเวณริมถนนเส้นท้องศาลามะเดื่อหวานหมู่ที่สองหมู่ที่สองนะครับตำบลเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาเป็นกลุ่มแรงงานที่หลบหนีเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่อำเภอเกาะพะงันโดยใช้ยานพาหนะรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดสีน้ำเงินป้ายทะเบียนบนห้าเจ็ดเจ็ดสุราษฎร์ธานีขนย้ายแรงงานไปยังสถานที่ทำงานโดยมีบุคคลสัญชาติเมียนมาเป็นผู้ขับรถนะครับซึ่งใช้เส้นทางถนนท้องศาลามะเดื่อหวานคนขนย้ายเป็นประจำนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ได้ติดตามรถกระบะคันดังกล่าวและส่งสัญญาณมือในการให้การหยุดรถนะครับเพื่อขอตรวจสอบแรงงานที่นั่งอยู่ท้ายกระบะรถคันดังกล่าวนะครับพบว่าทั้งหมดเป็นบุคคลสัญชาติเมียนมาจึงได้เชิญตัวกลุ่มแรงงานต่างด้าวมายังหน่วยบริการตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันเพื่อขอตรวจสอบหนังสือเดินทางหรือเอกสารทางราชการครับ
จากการตรวจสอบแรงงานต่างด้าวใช้เอกสารใบอนุญาตทำงาน แสดงให้กับเจ้าหน้าที่กรณีเมื่อเจอด่าน หรือเรียกตรวจเคสนี้มีการแสดงหนังสือเอกสารใบอนุญาตทำงานให้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมดู ก็ได้ตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน กรมจัดหางาน พบว่าบุคคลกับเอกสารตรงกัน แต่ตรวจสอบคีย์เลขเข้าระบบพบเป็นชื่อและภาพอีกคน โดยมี ห้า คนที่มีรูปไม่ตรงกับเอกสาร จึงสอบถามทราบว่าทั้งหมดจ่ายเงินผ่านบริษัทนายหน้าในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อทำหนังสือเดินทางและใบอนุญาตทำงาน โดยจ่ายคนละ สามพัน บาท นายหน้าก็บอกรอแค่เพียง เจ็ด วันจะได้เอกสาร เมื่อเจ้าหน้าที่เรียกตรวจให้เอกสารแสดงให้เมื่อเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตรวจนะคะ ก็ให้แสดงเอกสารให้กับตำรวจดูก็จะสามารถผ่านตลอด ด้านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวสั่งการให้พันตำรวจโทวินิตบุญชิต ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ประกอบการหรือนายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าว ขอความกรุณาตรวจสอบเอกสารลูกจ้าง หรือโทรสอบถามกรมจัดหางานเพื่อตรวจสอบทำความเข้าใจ อย่าไปหลงเชื่อกลุ่มนายหน้าที่หากินแบบผิดๆโปรดตรวจสอบทางกรมจัดหางานได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้าศูนย์หก ค่ะ